สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามีวิดีโอสาระความรู้มาฝากกันอีกคลิปหนึ่ง ก่อนอื่นเราขอให้คุณกดไลค์วิดีโอและกดติดตามช่องของเรา เรามาพูดถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจไปทั่วโลกกันสักหน่อย HAL Tejas เป็นเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่อินเดียภาคภูมิใจอย่างยิ่ง พัฒนาโดย Hindustan Aeronautics Limited HAL เพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด และเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศอินเดียให้ทัดเทียมกับประเทศชั้นนำเตคัสถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จด้านอุตสาหกรรมการบินของอินเดีย เพราะกว่าโครงการนี้จะสำเร็จใช้เวลาวิจัยและพัฒนามากกว่า สามสิบ ปี เตคัสถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาคล่องตัวและทันสมัยตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักรวมทำให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์และทนต่อสภาพการบินที่รุนแรงได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องบินมีความยาวประมาณ สิบสามจุดสอง เมตร ปีกกว้าง แปดจุดสอง เมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดถึงแมค หนึ่งจุดแปด หรือราว สองพันสองร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านเทคโนโลยีเตคัสติดตั้งเรดาร์แบบ AESA รุ่นล่าสุดซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ทั้งในอากาศและบนพื้นดินมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ต้านสงคราม Electronic Warfare ที่ช่วยให้รอดพ้นจากการตรวจจับและโจมตีของศัตรู อีกทั้งยังมีจอแสดงผลในห้องนักบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องได้ง่ายและแม่นยำ เตคัสสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะกลาง เช่น อาร์ เจ็ดสิบสาม และดาร์บี้ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นเช่น เค เอช ห้าสิบเก้า มีรวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ จี พี เอส เพื่อโจมตีเป้าหมายบนพื้นด้วยความแม่นยำสูง นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนอากาศ จี เอส เอช ยี่สิบสาม ขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร สำหรับการต่อสู้ระยะประชิด หนึ่งในจุดแข็งของเตคัสคือความคล่องตัวสูงด้วยน้ำหนักเบาและเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ทำให้สามารถทำการรบในพื้นที่แคบหรือบินหลบหลีกขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบปีกและโครงสร้างยังช่วยให้สามารถทำการบินในระดับต่ำด้วยความเร็วสูง เพื่อหลบเรดาร์ศัตรูและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โครงการ HAL Tejas แบ่งออกเป็นหลายรุ่นรุ่นเริ่มต้นคือ Tejas Mark หนึ่ง ที่เข้าประจำการกับกองทัพอากาศอินเดียในปี สองพันสิบหก จากนั้นมีการพัฒนาเป็น Tejas Mark หนึ่ง เอ ที่มีระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่าเดิม รวมถึงการลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน ปัจจุบันยังมีแผนพัฒนา Tejas Mark สอง ที่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นบรรทุกอาวุธได้มากขึ้นและมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่จากประเทศมหาอำนาจได้ เตคัสยังถูกนำไปใช้โดยกองทัพเรืออินเดียในรูปแบบเครื่องบินขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบิน แม้ว่ารุ่นนี้จะยังอยู่ในช่วงการพัฒนา แต่ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการขยายบทบาทของเตคัสให้ครอบคลุมภารกิจทางทะเลด้วย ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเตคัสได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมรบทั้งภายในประเทศและกับกองทัพพันธมิตร เพื่อพิสูจน์สมรรถนะในสถานการณ์จริง ผลลัพธ์ที่ได้สร้างความประทับใจให้กับนักบินและผู้เชี่ยวชาญด้านการบินหลายประเทศ เพราะแม้จะเป็นเครื่องบินที่ออกแบบและผลิตภายในประเทศ แต่ก็สามารถต่อสู้กับเครื่องบินรบจากชาติมหาอำนาจได้อย่างสูสี โครงการ Tejas ยังมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์เพราะช่วยให้อินเดียลดการพึ่งพาการนำเข้าเครื่องบินรบจากต่างประเทศ ซึ่งไม่เพียงช่วยประหยัดงบประมาณระยะยาว แต่ยังสร้างงานและพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศไปพร้อมกัน อินเดียยังมีแผนส่งออก Tejas ไปยังประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบทันสมัยในราคาที่คุ้มค่า ซึ่งจะช่วยเพิ่มบทบาทของอินเดียในตลาดอาวุธโลก ในภาพรวม HAL Tejas ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นและความสามารถของอินเดีย ที่ต้องการยืนหยัดในฐานะประเทศผู้พัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารชั้นนำ และในอนาคต Tejas รุ่นใหม่จะยิ่งทรงพลังและล้ำสมัยมากขึ้น เพื่อรองรับภัยคุกคามยุคใหม่และรักษาความมั่นคงของชาติอย่างยั่งยืน